คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใ,นใดๆทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับแอดมินคิมน้ำโชคพารวยสวัสดี f อฟซีมิดลักที่เคารพรักทุกท่านครับผมครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาเอฟซพี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับกับเลขทูบบารมีหลวงปู่ทวดนะครับก็ได้มีเอฟพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับหลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขทูบบารมีปู่สวง นะครับก็ได้มีการคอมเมนต์เข้ามาอยากชมแนวทางเีขทูบบารมีปู่สวงต่องวดนะครับแอดนินจะมาจุดขอโชคเอฟซีเพื่อน้องได้ลุ้นไปด้วยกันรอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผมครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสําหรับเลขทูบนะครับบารมีปู่สวงนะครับก่อนอื่นนะครับเอ็นนินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผมจะเป็นคาถา ขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยเป็นคาถาพระคาดานะครับสําหรับเอฟซีพี่น้องสนใจคาถาขอโชคคาถาขอหวยคาถาพระคาดานะครับจดไว้แคบไว้นะครับเผื่อจะมีเลขทูกจะ,จะจุดเสียงโชคในวันพระยิ่งจะดีนะครับก่อนอื่นก็มีนโมสามจบนะครับนะโมตสัสสะพระควตูระตูตสัมมาสัมพุทธตตะนะโมตสัสสะพระควตูระตูตสัมมาสัมพุทธสตะนะโมตสัสสะพระควตูระตูตสัมมาสัมพุทธตตะ อินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสังจักกวติยสังมหาจักกวติยาสังพุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตะยสังสัพพสิทธิวิทาจะระนยสังสัพพลูกาจริยาณาสังเอเตนะยเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมามาสุวติหูลตุไมหัง นโมพุทธสาตนโมธรรมสาตนโม,รรม,นโม,รรมสังกษตเสยญาตีทางหูดูหูรูรสวาหายะสาธุครับผมเลขทู่บารมีหลวงปู่สวงนะครับก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงเอซีพี่น้องได้ลุ้นเลขทูไปด้วยกันลุ่นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขทูบบารมีนะครับหลวงปู่สวงนะครับขอบุญบารมีปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบนลนบนมาาลเลขทูบที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาให้เอฟซีพี่น้องเข้ามารับชมมีโชคมีชัยทุกท่านทุกคนที่เทินสาธุ ครับผมเร่องทูบบารมีปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสาหรับเอฟซีพี่น้องเห็นไปในคอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับคอมเมนต์อาจแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนมีโชคด้วยสําหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับสามารถเขา้าไปรับชมติดตามได้นะครับผม,ผมเผื่อคอมเมนต์ตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกันสำหรับวันนี้เอฟซพี่น้องชอบมาทางที่ทูบบารมีปู่สวงก่อนออกไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินกขขอตลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอใเอ FC มิลักโชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ